สวัสดีครับคณะครูและบุคลากรทุกท่าน และแล้ววันที่พวกเรารอคอยก็มาถึง จากการที่โรงเรียนสฤษดิเดชนะครับได้เตรียมการสำหรับการเปิดภาคเรียน ในภาคเรียนที่สองปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ในสถานการณ์การแพร่ระบาดของไวรัสโคโรนา สองพันสิบเก้า อันดับแรกผมต้องขอขอบคุณพวกเราทุกคนนะครับที่ร่วมมือร่วมใจกันทั้งในการจัดกิจกรรมการเรียนการสอนและการเตรียมการต่างๆที่เป็นองค์ประกอบสำคัญตามมาตรการที่คณะกรรมการควบคุมโรคของจังหวัดจันทบุรีกำหนด ซึ่งผมคงไม่ขอนำมาพูดคุยในวันนี้ แต่สิ่งที่จะพบปะพูดคุยของพวกเราคือจะขอสื่อสารถึงหลักการปฏิบัติในการเปิดเรียน Mini Onsite Hybrid Learning เพื่อความชัดเจนในการปฏิบัติดังนี้นะครับ การเปิดเรียน Mini Onsite Hybrid Learning เราจะเริ่มชุดแรกในวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ นักเรียนที่มาเรียน Mini Onsite Hybrid Learning จะต้องได้รับความเห็นชอบของครูผู้ปกครอง และนักเรียน พิจารณาร่วมกัน โดยมีบันทึกข้อตกลงยืนยัน ทั้งนี้โรงเรียนจะเป็นผู้ออกแบบให้กับคุณครู ในกรณีที่แต่ละห้องมีจำนวนนักเรียนที่ประสงค์และได้รับการพิจารณาให้มาเรียน Onsite Hybrid Learning ที่โรงเรียน จะต้องมีจำนวนไม่เกิน สิบสอง คนต่อหนึ่งห้องเรียน หากมีกรณีที่มีนักเรียนที่มีความประสงค์เกินจำนวนที่กำหนด ให้พิจารณาจัดนักเรียนเป็นกรุ๊ปกรุ๊ปละไม่เกิน สิบถึงสิบสอง คน และกรุ๊ปที่มาเรียน Onsite Hybrid Learning ที่โรงเรียนจะต้องมาต่อเนื่องกรุ๊ปละ หนึ่งถึงสอง สัปดาห์เป็นอย่างน้อย ทั้งนี้เพื่อการควบคุมและดำเนินการในเรื่องข้อมูลหากมีนักเรียนติดเชื้อเราจะสามารถตรวจสอบได้นะครับ ประเด็นต่อมานักเรียนที่มา Onsite Hybrid Learning ที่โรงเรียน จะต้องมีแนวปฏิบัติดังนี้นะครับ นักเรียนที่มา Onsite Hybrid Learning ที่โรงเรียนต้องแต่งเครื่องแบบนักเรียนหรือชุดพละหรือเครื่องแบบลูกเสือยุวกาชาดตามตารางเรียนที่แต่ละห้องเรียนมีนะครับถามเหตุผลเลยครับก็ต้องบอกว่าในเมื่อเราจัดนักเรียนมาเรียน onsite เฉพาะกลุ่มเพราะนั้นก็เพื่อการตรวจสอบและควบคุมว่าเป็นจำนวนนักเรียนที่ผ่านกระบวนการพิจารณาของโรงเรียนแล้วนะครับจึงต้องใช้สัญลักษณ์ในเรื่องของเครื่องแบบต่างๆและประเด็นเรื่องทรงผมด้วยนะครับจะต้องให้มีความเหมาะสมกับสภาพของนักเรียนในแต่ละระดับระดับประถมระดับมัธยมนะครับควรมีทรงผมอย่างไรให้คุณครูนะครับพิจารณาแล้วก็แจ้งสื่อสารถึงผู้ปกครองเตรียมการในเรื่องนี้ให้พร้อม นักเรียนที่มา Onsite Hybrid Learning ที่โรงเรียนนะครับ จะต้องนำอาหารขนม น้ำมารับประทานเองในห้องเรียน การมาเรียนของนักเรียน จะต้องผ่านกระบวนการคัดกรองนะครับ จุดที่หนึ่ง จุดลงรถหน้าประตูโรงเรียน จะเป็นการจุดคัดกรองและสังเกตอาการทั่วๆไป เช่นการใส่แมสนะครับ หรืออาการเจ็บป่วยต่างๆที่สังเกตได้ จุดที่สองจะเป็นการผ่านอุโมงค์หมอกควันฆ่าเชื้อนะครับ จุดที่สามจะเป็นจุดคัดกรองหลัก ตรงนี้จะเป็นการตรวจอย่างละเอียด นั่นคือตรวจวัดอุณหภูมิ สังเกตอาการ นักเรียนไอจามเป็นหวัด หรือมีอุณหภูมิร่างกายสูงหรือไม่นะครับ หากพบอาการผิดปกติ ก็จะต้องเข้าจุดพักคอย หรือตรวจวัดอุณหภูมิของร่างกายซ้ำอีกครั้งหนึ่ง หากเข้าข่ายหรือมีความสงสัย จะต้องเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ทันที สี่จุดสาม อ่ะ อันดับถัดไปนะครับ หลังจากผ่านจุดคัดกรองหลักแล้ว นักเรียนก็จะเข้าสู่ห้องเรียน โดยก่อนเข้าห้องเรียนคุณครูประจำชั้นจะต้องทำการคัดกรองและสังเกตอาการต่างๆ และองค์ประกอบต่างๆของนักเรียน อีกครั้งหนึ่ง โดยเว้นระยะห่างตามที่กำหนด สวมแมสในห้องเรียนตลอดเวลา มีการผ่อนคลาย เปิดระบายอากาศเป็นครั้งคราวตามที่ครูกำหนด การเรียน Onsite Hybrid Learning ต้องเว้นระยะห่าง การพักเบรก การทานอาหาร การดื่มน้ำ ทานขนม ต้องแยกเป็นรายบุคคล ไม่มีการรวมกลุ่ม การพักเข้าห้องน้ำ ครูพี่เลี้ยงต้องติดตามกำกับ ทั้งเรื่องของการเข้าบริการในห้องน้ำ หรือการเดินไปกลับ จะต้องไม่แวะหรือแยกกันไป กรณีนักเรียนต้องออกจากห้องเรียนทุกกรณีต้องได้รับอนุญาตและอยู่ภายใต้การกำกับของครูหรือครูพี่เลี้ยง การเลิกเรียนกลับบ้าน ขอให้เป็นไปตามกำหนดเวลา ป หนึ่ง ป สอง เลิกเรียนเวลา สิบสี่จุดสามศูนย์ น ป สาม ป สี่ เลิกเรียนเวลา สิบห้าจุดศูนย์ศูนย์ น ป ห้า ป หก เลิกเรียนเวลา สิบห้าจุดสามศูนย์ น มัธยมเลิกเรียนเวลา สิบหกจุดสามศูนย์ น ถึง สิบเจ็ดจุดศูนย์ศูนย์ น แล้วแต่กรณีห้องเรียนมัธยม และในการจะลงจากห้องเรียนได้นั้น ขอให้คุณครูได้ตรวจสอบว่ามีผู้ปกครองมารับหรือยัง เพราะนักเรียนจะต้องออกจากประตูโรงเรียนได้ก็ต่อเมื่อต้องมีผู้ปกครองมารับเท่านั้นนะครับ ในวันแรกของกรุ๊ปที่กำหนดให้มาเรียน On-Site Hybrid Learning ที่โรงเรียน จะต้องเข้ารับการตรวจวัดด้วย เอ ที เค ก่อนทุกคน หรือบางคนอาจมีผลการตรวจมายืนยัน แต่อายุการตรวจนั้นจะต้องไม่เกิน สาม วัน โดยกรุ๊ปแรกที่จะเข้ารับการตรวจคือวันที่ เจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ โดยคุณครูต้องมีแบบอนุญาตหรือหนังสืออนุญาตของผู้ปกครองประกอบด้วย ส่วนนี้โรงเรียนจะดำเนินการเตรียมความพร้อมให้กับคุณครู หากมีกรณีห้องเรียนที่มีการตรวจพบนักเรียนที่สงสัยหรือสันนิษฐานว่ามีความเสี่ยงสูง ครูครูพี่เลี้ยงจะต้องดำเนินการแยกนักเรียนดังกล่าวออกจากห้องเรียนหรือจากกลุ่มโดยทันที การดำเนินการจะต้องมิให้มีการตื่นตระหนกหรือเผยแพร่ข้อมูลสู่สาธารณะ ครูครูพี่เลี้ยงจะต้องทำการสวมชุด พี อี และนำนักเรียนมายังห้อง School Isolation นะครับ ที่ฝั่งเดิมก็จะเป็นที่ห้องนาฏศิลป์ตึกอาคารวิริยะลัมพะหรืออาคารป สี่ ส่วนฝั่ง อี พี จะเป็นที่อาคารหอประชุมสร้างใหม่บริเวณข้างประปาจันทบุรี และจะมีการดำเนินการในเรื่องของการตรวจ เอ ที เค หรือตรวจหาเชื้อต่อไป ทั้งนี้ครูหรือครูพี่เลี้ยงจะต้องดำเนินการแจ้งให้ฝ่ายบริหารทราบทันทีเพื่อที่จะดำเนินการในส่วนที่เกี่ยวข้องต่อต่อไป กรณีนักเรียนในแต่ละห้องมีการตรวจพบการติดเชื้อ จะมีหลักการปฏิบัติดังนี้นะครับ หากมีการพบการติดเชื้อหรือมีอาการหนึ่งคน ครูนักเรียนในห้องดังกล่าวจะต้องมีการตรวจ เอ ที เค หรือ อาร์ ที พี ซี อาร์ ทั้งห้อง แล้วก็มีการกำหนดหยุดเรียนทำความสะอาดห้องเรียนนะครับ แต่หากกรณีมีการติดเชื้อสองคนขึ้นไป ครูนักเรียนทั้งชั้นของตึกจะต้องมีการตรวจหาเชื้อทุกคนนะครับ แล้วก็ทำการสั่งหยุดเรียนแล้วก็ทำการทำความสะอาดพื้นที่และห้องเรียน แต่หากกรณีมีนักเรียนติดเชื้อโควิด สิบเก้า สองห้องเรียนขึ้นไปนะครับ เน้นนะครับว่าติดเชื้อตั้งแต่สองห้องเรียนขึ้นไป ตึกนั้นทั้งตึกทั้งอาคารจะต้องทำการตรวจหาเชื้อทุกคน แล้วก็ปิดเรียนหยุดเรียนทั้งตึกทำความสะอาดและส่วนที่เกี่ยวข้องทั้งหมดนะครับ อันนี้ก็เป็นหลัก ที่จะใช้ปฏิบัติในกรณีมีเหตุเกิดขึ้นมานะครับ เพราะฉะนั้นครูและบุคลากรต้องร่วมกันปฏิบัติตามแนวทางที่โรงเรียนกำหนดนะครับ คือมาปฏิบัติงานตามบทบาทภาระหน้าที่ที่กำหนดให้เหมาะสม เช่น ครูประจำชั้นต้องมาเตรียมความพร้อมในการรับนักเรียนเข้าสู่ห้องเรียนให้ทัน พร้อมกำกับนักเรียนให้เป็นไปตามข้อกำหนดต่างๆ ครูที่มีภาระหน้าที่ตามจุดคัดกรองต่างๆ ตามคำสั่งของโรงเรียน ต้องมาถึงและปฏิบัติงานให้ทันกับการมาเรียนของนักเรียน ซึ่งทุกท่านจะได้รับมอบหมายปฏิบัติหน้าที่เพียงสัปดาห์ละหนึ่งครั้งต่อคนเท่านั้น ก็ขอให้บริหารจัดการในเรื่องเวลา ให้เป็นไปตามกำหนดด้วย ครูและบุคลากรต้องเข้ารับการตรวจ เอ ที เค ในวันที่ หก ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ทุกคนนะครับ ตรวจที่โรงเรียนจะมีเจ้าหน้าที่มาทำการตรวจวัดให้ ครูและบุคลากร ต้องปฏิบัติตามมาตรการป้องกันของกรมอนามัย ยึดหลัก หก มาตรการหลัก หก มาตรการเสริม และ เจ็ด มาตรการเข้มข้น พร้อมทั้งประเมินตนเองตามไทยสต็อปโควิดทุกวัน การจัดกิจกรรมการเรียนการสอนจะต้องดำเนินการตามแนวทางที่ทางฝ่ายวิชาการกำหนด โดยคำนึงถึงนักเรียนทุกกลุ่ม และจัดการเรียนการสอนแบบ Hybrid Learning โดยเน้นให้นักเรียนได้มีโอกาสเข้าถึงกิจกรรมการเรียนการสอนของครู ทั้งนักเรียนที่มาเรียนในห้องเรียน และนักเรียนที่ออนไลน์อยู่ที่บ้าน ประเด็นต่อไปคุณครูและบุคลากรต้องพร้อมและสามารถให้ข้อมูลกับผู้ปกครอง ประกอบการพิจารณาการตัดสินใจมาเรียนออนไซต์หรือเลือกเรียนออนไลน์ หากมีข้อมูลใดที่ไม่มั่นใจให้ปรึกษาหรือสอบถามกับฝ่ายบริหารก่อนที่จะให้คำตอบกับผู้ปกครองนะครับ มีสิ่งหนึ่งสิ่งใดที่เป็นปัญหาก็สามารถปรึกษาฝ่ายบริหารได้ตลอดเวลานะครับ เพราะนั้นสิ่งที่ผมได้กล่าวมาแล้วนั้นคงไม่ได้ครบถ้วนในการที่ทุกห้องเรียนจะสามารถนำไปปฏิบัติ ครูและบุคลากรทุกท่านต้องใช้ดุลพินิจและองค์ความรู้ตลอดจนทักษะต่างๆในการปฏิบัติงานให้สอดคล้องกับสถานการณ์ต่างๆให้เหมาะสมนะครับ ก็คงจะต้องขอฝากการปฏิบัติในภารกิจนี้ ให้พวกเราได้ร่วมมือร่วมใจร่วมพลังกันอีกครั้ง ปฏิบัติหน้าที่เพื่อโรงเรียนของเรานะครับ สวัสดีครับ